ขอความเจริญในธรรมจะมีแต่ญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย อาตมาภาพได้ มาอยู่ใน ท่ามกลางธรรมชาติ ก็คือ ทุ่งนา ทีนี้ถ้าพูดถึงทุ่งนาเนี่ย คำสั่งสอนในทาง พระพุทธศาสนา ก็สอนเรื่องเกี่ยวกับ ธรรมชาตินี่แหละ นั่นก็หมายถึงว่า พระธรรมคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่ สอน พระองค์ก็จะเปรียบเทียบกับธรรมชาติ กับ พระธรรมที่พระองค์ได้ตรัสรู้มา เพื่อความ เข้าใจง่าย ถ้ามองถึง ท้องไร่ท้องนา ก็มีคำสั่งสอนอยู่สูตรหนึ่ง ที่ เรียกว่ากาสิสูตร กาสิสูตรเนี่ยมาใน พระไตรปิฎกเล่มที่ ยี่สิบห้า พระสุตตันตปิฎก สังยุตตนิกายสคาถวรรค หน้าที่ สองร้อย สี่สิบสาม ในพระสูตรนี้ ก็มีเรื่อง เล่าว่า มีพราหมณ์ ได้ ทำไร่ไถนา ก็มีอาชีพทำนานั่นแหละ อยู่มาวันหนึ่ง ขณะพราหมณ์ที่ กำลัง ทำไร่ไถนา พอทำเสร็จแล้วในเวลาเช้าก็พักกินข้าว แต่ขณะล้อมวงกำลังจะกินข้าว องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ก็ เสด็จมา ยืนอยู่ใกล้ๆประทับยืนอยู่ใกล้ๆ พราหมณ์เมื่อเห็นพระพุทธเจ้ามายืนอยู่ใกล้ๆ พราหมณ์จึง ทูลว่า เราเนี่ย ทำไร่ไถนาเหนื่อยยากกว่าจะได้ข้าวมากินเนี่ยก็แสนเหนื่อย ท่านทำไมไม่ทำนาบ้างล่ะ องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ก็ตรัสตอบว่าเราก็ทำนาเหมือนกัน เมื่อพระพุทธเจ้าตรัสอย่างนี้ พราหมณ์ก็ถามหาอุปกรณ์การทำนา ไหนล่ะไถ ไหนล่ะโคที่จะเทียมไถ อุปกรณ์การทำไร่ไถนาไม่มีเลยไม่เห็นเลย องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ตรัสว่าการทำนาของเราเนี่ยเราทำนาด้วยธรรม การทำนาของเราเนี่ยเราก็มี ศรัทธาเป็นพืช เรามีความเพียรเป็นฝน เรามี ปัญญา เป็นแอกเป็นไถ เรามีหิริความละอายแก่ใจ เป็นงอนไถ เรามีใจเป็นเชือก ผูกยึดโยง จิตของเราให้อยู่ใน ปัจจุบันธรรม และเรามีสติ ที่เปรียบเหมือนผาน นี่แหละพราหมณ์เป็นการ ทำนาโดยธรรมของเรา พราหมณ์เมื่อฟัง พระธรรมเทศนาขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วก็เลื่อมใส ก็เลย นิมนต์ให้พระพุทธเจ้ารับบาตร สิ่งที่ ได้ก็คือ พราหมณ์ก็ได้ ฟังธรรม ได้ประพฤติปฏิบัติธรรม ได้บรรลุธรรม อันนี้แหละญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย คำสั่งสอนในทางพระพุทธศาสนาที่องค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้านำมาสอนเราทั้งหลาย พระองค์ก็เปรียบเทียบกับ ธรรมชาติ เพื่อที่จะให้ มนุษย์ปุถุชนอย่างเราเราท่านๆนี่แหละ เข้าใจง่ายและบรรลุธรรมได้ หรือว่า ฟังแล้วจินตนาการตาม แล้วก็ได้ ถึงธรรมอย่างใดอย่างหนึ่ง อาตมาภาพก็นำ พระธรรมคำสั่งสอนที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสไว้ดีแล้ว มาเผยแผ่ให้ญาติโยมสาธุชนทั้งหลายได้รับฟัง เพื่อการประพฤติปฏิบัติธรรมของบรรดาสาธุชนทั้งหลาย เจริญพร